ถ้ำระฆัง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำหินอ่อน เป็นหนึ่งในถ้ำหาชมได้ยากของวัดถ้ำตะโก ภายในถ้ำแห่งนี้ มีความงดงามและศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นที่ประดิษฐานของปู่อนันตนคราช พญานาคเก้าเศียร และรูปปั้นพ่อปู่ฤาษี สุกทันตะฤาษี ไม่เพียงเท่านั้น ในถ้ำระฆังยังมีบ่อน้ำทิพย์เกิดจากการหยดของหินงอกหินย้อยตามธรรมชาติ หยดน้ำเหล่านี้สะสมเป็นแอ่งเล็กๆ ซึ่งไม่เคยแห้งแม้ในฤดูแล้ง ชาวบ้านจึงเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้มาแต่โบราณ ทำให้ถ้ำระฆังไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หากยังเต็มไปด้วยตำนาน ความเชื่อ และศรัทธาที่สืบทอดมายาวนาน